สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งรูดพี่น้องคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคน ก็ลอง จดไว้จันทร์ถึงอาทิตย์ดูนะคะทุกคนค่ะว่าเข้าไหมเนาะพี่น้อง อ่าเรามาดูวันที่สิบสี่นะคะทุกคนว่า เข้าหรือหลุดนะคะทุกท่านลาวสามัคคีวันที่สิบสี่ที่ใจวางไว้ให้หลุดนะคะทุกท่านเริ่มหลุดแล้วนะคะ เข้าติดต่อกันสามวัน สี่วันเนาะพี่น้องวันนี้หลุดใจก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านหยุดก่อนนะคะพี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันก่อนก็ได้นะคะทุกท่านค่ะ เลขเด่นประจำวันจะให้เก้าและสามมาห้าสี่หนึ่งศูนย์ห้านะคะทุกท่านเก้ากับสามใจหลุดเลขเด่นประจำวันมาไหมมาหนึ่งนะคะทุกคนมาหนึ่งสี่เนาะพี่น้อง หกหลุดนะคะเอาไปต่อลุ้นต่อวันที่สิบห้านะคะทุกท่านมักก็ตามได้เด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะสถิติมีเข้าไม่หลุดถึกมือเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ใจคำนวณได้วันนี้นะคะทุกคนวันที่สิบห้าใจได้เด่นอยู่ที่สามและสอง มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านสามค่ะสามเจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ สามห้านะคะวันนี้นะคะทุกคนจับเลขยากนะคะทุกคน จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะสองค่ะทุกคนสองสาม สองเจ็ด สองสี่ สองศูนย์ สองหนึ่งใจจะไม่เขียนนะคะทุกคนถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามได้นะคะที่ใจท้ายเนาะพี่น้อง ใจพูดไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าวันนี้จับหวยยากต้องขอโทษขออภัยนะคะคู่ตัวเด่นก็คือสองสามสามสองนะคะทุกคน คู่ที่ชอบนะคะทุกท่าน ใจมักเด้อพี่น้องใจมักสองสี่สี่สองพี่น้องมักก็ตามใจได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะคะ ส่วนคู่อื่นทำไมวางหลายคู่นะคะก็คือการหาความน่าจะเป็นจาก ตัวเลขเมื่อวานนะคะทุกคนและเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน มีเข้ามีหลุดกัน ทุกวันเนาะพี่น้อง ค่ะทุกท่านคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองนะคะทุกท่านสำหรับเจ็ดกับสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ